เรามาดูขั้นตอนต่อมานะคะ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาเชื่อมช่วงบ่ากัน อันนี้คือลักษณะของการเชื่อมนะคะ อันนี้จะเป็นงานเดิมที่เราทำทิ้งไว้นะคะ เราจะมาเชื่อมสองชิ้นนี้ติดกัน เราก็จะมาหลักแรกนะคะ เราก็จะใช้วิธีมัด กันไม่ให้มันหลุด แล้วเราก็จะเริ่มต้นด้วยโซ่สี่เริ่มต้นที่โซ่สี่นะคะ แล้วเราก็มาหลักนี้ มาหลักแรกของฝั่งนี้ แทงลงไปพันขึ้นมา แล้วก็พันออกไป อ่ะ อันนี้สำหรับวิธีเริ่มต้นนะคะ เราจะได้แบบนี้ โซ่หนึ่ง พอสองคอ หันกลับมาด้านนี้ โซ่หนึ่ง พอสองคอ ไปอีกด้านหนึ่งโซ่หนึ่ง พอสองคอ กลับมานี้ โซ่หนึ่ง พอสองคอ สลับมาอีกด้านหนึ่ง โซ่หนึ่ง พอสองคอลักษณะของการทำมันจะเหมือนกันที่เราเชื่อมสองชิ้นด้านข้างติดกันนะคะ เราใช้ เราใช้ลายนี้ ลายในตัวเสื้อ โดยโซ่หนึ่ง ถักสลับไปสลับมา ลักษณะของงานจะเป็นแบบนี้ นะคะ เราก็จะถัก มาดูข้างนี้อันนี้ครูทำให้ดูละ นะคะลักษณะของงานก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะถักให้ได้ความยาวนะคะของช่วงบ่าเนี่ยเป็นที่ต้องการว่าเราอยากจะได้คอกว้างหรือคอแคบแค่ไหน นะคะลักษณะงานที่เราเชื่อมเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะทำทั้งสองด้าน เท่ากันด้วยนะทำทั้งสองด้านที่เท่ากันโดยวิธีการนับก็ได้นะคะ ว่ามันกี่หลัก ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับวิธีการเก็บช่วงบ่า หลังจากที่เราเชื่อมบ่าตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมาดูวิธีเก็บคอกัน เราก็จะทำคอทอนะคะแทงลงไปพันขึ้นมาพันออกไป แทงลงไปพันขึ้นมาพันออกไป เราจะเก็บด้วยวิธีนี้ก่อน หนึ่งรอบ ถ้าถามว่าเอ่อจะต้อง ลงช่องละเท่าไหร่อันนี้แล้วแต่แล้วแต่เรานะคะ อย่าให้มันตึงหรือมันหย่อนเกินไป สำหรับต้นแบบนี้ครูจะลง ช่องละสองก่อน นะคะลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ ถักวนมานะคะเราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถว เราถักวนมาจนจบแถวแรกแล้วนะคะเราจะจบแถวโดยวิธี แทงลงไป พันขึ้นมา แล้วก็พันออกไปเลย ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับแถวแรก นะคะทีนี้เรามาดูแถวแรกนิดนึงแถวแรกนี่เราจะถักคอทอวนมาเลยนะ วนรอบคอเลยนะคะลงมาถึงนี่เลย ลงมาถึงด้านหลังนี้เลย นะคะ อ่าทีนี้แถวที่สอง แถวที่สองเนี่ยเราจะไม่ถักวนมาตรงนี้แล้วนะเราจะไม่ลงมาตรงนี้นะคะ ถ้าใครดูแล้วว่าเอ่อยังไม่เป็นที่พอใจแถวที่สองเราจะถักคอทอมาอีกก็ได้นะคะแต่เราจะไม่วนลงมาถึงตรงนี้เพราะถ้าถึงตรงนี้แล้วมันจะหนาเกินไปเราจะถักวนมาแค่ถึงตรงนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวครูจะถักคอทอให้ดูอีกแถวหนึ่ง เราก็จะเริ่มแถวใหม่เหมือนเดิมนะคะเมื่อกี้เราจบแถวแล้วเนาะ เราก็จะเริ่มแถวใหม่ ถ้าใครถักแน่นก็จะยากนิดนึง แถวต่อๆไปนะคะ ถ้าใครเห็นว่าคอมันคอมันย้วยนะคะ ก็สามารถที่จะลดคอลงได้ โดยการถักข้ามโซ่ เอ้ย ข้าม ข้ามห่วงตรงนี้นะคะ ข้ามคอทอเนี้ยนะ แต่ถ้าใครเห็นว่าพอดีแล้วก็ถักลงไปทุกช่องก็ได้ ถ้าอยากให้คอมันแคบเข้าก็เว้นไปนะคะ ช่องนี้ไม่ลงมาลงช่องนี้ แค่นั้นเองนะคะ ถักตามใจชอบ แต่สำหรับต้นแบบนี้ครูพอใจที่ตรงนี้แล้ว ครูก็เลยถักลงทุกช่อง คราวนี้เรามาดูวิธีทำห่วงด้านหลังนะคะ เพื่อที่จะใช้เกี่ยวกับกระดุมนะคะ เราก็จะถักโซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต้นแบบนี้เราจะถักโซ่ที่สิบห่วงนะคะ แล้วก็มาลงตรงนี้ แทงลงไป พันขึ้นมาแล้วก็พันออกไป ลักษณะงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้เราพลิกกลับมานะคะ แล้วก็ทำอีกรอบหนึ่งโดยการแทงลงไป พันขึ้นมา แล้วก็พันออกไป แทงลงไป พันขึ้นมา แล้วก็ทำออกไป พันออกไป เราจะทำสิบครั้งนะคะ เราจะเพิ่มความหนาให้โซ่ตัวนี้ เมื่อเราทำครบสิบครั้งแล้ว เราจะจบแถวนะคะ เราก็แทงลงไปตรงนี้ธรรมดา พันขึ้นมา พันออกไปเลย เราก็จะจบแถวละ เราก็จะได้แบบนี้ เราก็จะได้ห่วงอย่างนี้นะคะ ไว้ถ้าเกาะ ไว้เกาะตัวกระดุมนะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับด้านหลัง มองเห็นไหม เนี่ยนะคะ จะเป็นแบบนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับคอเสื้อแล้วก็รังดุมด้านหลังนะคะ ส่วนลักษณะของคอเสื้อด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นคอปาดติดคอ ลักษณะของแขนก็จะเป็นแขนปีกค้างคาวใหญ่ตามชอบเลยนะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับเสื้อตัวนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ